ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะวิธีการเอา ลูกสูบนะครับที่มัน ไอสลักละลายติดก้านนะครับ ที่มันเกิดจากการน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ แล้วทำให้ลูกสูบมันเบรกนะครับ ส่วนมากเวลาถ้าเบรกลูกติดอะไรก็ มันจะละลายติดก้านนะครับ แบบเนี้ยมันก็จะถอดไม่ออกนะครับ ก็ในกรณีที่แบบเราไม่ต้นทุนเราไม่ถึงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ก้านเดิมตัวเนี้ย ในการประกอบเข้าไปคืนนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนก้านนะครับ ก็คือแบบงบไม่ถึงนั่นเองนะครับ ก็ เบื้องต้นเราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ แต่วิธีจะเอาออกนะครับ มีวิธีไหนบ้างนะครับ ก็ มันจะเอาออกยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีของผมนะ ก็ เราก็หาซื้อนะครับ ตัวเนี้ย น็อต หกเหลี่ยมนะครับหัวเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ลำตัวเนี่ยจะเป็น มันจะเป็น ขันน็อตท่อนะครับน็อตท่อเบอร์12นะครับ นะฮะ มันจะใส่เข้าได้พอดีนะครับ เนี่ยมันจะทะลุ กล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับ มันก็จะทะลุออกมาเนี่ย นี่นะครับ ทะลุมา เราก็เนี่ยเราก็หาพวกแบบเนี้ยเอามาลองนะครับ มาลองเวลาถอดเวลาอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อต ตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นน็อตท่อนะ ผมดูมันแข็งดีนะครับ มันไม่ค่อยเสียง่ายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองเข้าไปเดี๋ยวนี้ ทีนี้เราก็เอาหกเหลี่ยมนะครับแบบนี้เราก็จับอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ รองนะครับ อย่าพยายามอย่าค้ำสลักนะครับ เดี๋ยวสลักเวลาเราค้ำ มันจะดูดออกมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็มีตัวที่สำเร็จมีขายทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากซื้อ แบบนี้มันก็จะถูกกว่าครับ บางทีซื้อมามันก็เสียน็อตส่วนมากมันจะเสียเวลาดูดเวลาอะไรออกนะครับ อันนี้เราก็บ้านๆเลยครับ เราก็พยายาม อย่าขันทีเดียวนะครับ เนี่ยมันก็เริ่มออกนะครับ มันจะแน่นนะครับ หาส่วนไหนหาอะไรฉีดนะครับ มันออกง่าย มันก็เริ่มออกแล้วนะ อีกนิดนึงนะ เราก็หาอะไรลองไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยลองให้ น่าจะออกแล้ว นี่นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวที่ใช้นะครับ คือน็อตพวกนี้เราไปหาซื้อมานะครับ แต่ว่าเน้นนะครับ เป็นสีดำนะครับ มันจะแข็งมากกว่าสีขาวนะครับ สีขาวส่วนมากมันจะเนื้อมันจะนิ่มนะครับ ไม่ค่อยแข็งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็น็อต ตัวเมียนะครับ ก็หาซื้อน็อต ที่มันลักษณะจะยาวกว่าปกตินะครับ หรือว่ามันจะเป็นน็อตท่อเวฟนะครับ 110i ครับ พวก Honda Wave พวกอะไรใหม่ๆนะครับ มันจะแข็งนะครับ มันจะรูดยากนะครับ แต่ถ้า ถามว่าน็อตทั่วไปใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ คือลองมาเยอะนะครับ แต่บางตัวก็ออก บางตัวไม่ออก ส่วนมากมันจะเสีย เกลียวจะเสียก่อนนะครับ อันนี้แข็งแรงนะครับ ใช้ได้นานนะครับ ต่อให้เสียเราก็หาซื้อใหม่นะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับ พวกเนี้ย ตัวละประมาณ 10-20 บาทนะครับ ร้านใหญ่ๆนะครับ น็อตตัวนี้ น็อตท่อเบิกเอาก็ได้นะครับ แล้วก็หาอะไรรองนะครับ เวลาลองนะครับ พยายามนะครับ ให้มัน ไอสลักลูกสูบเนี่ยครับให้มันเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเข้าไม่ได้มันจะค้ำไม่ออกนะครับ สังเกตด้วยนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ เวลาเราดูดออกแล้วนะครับ เนี่ย ในเนี้ย เราก็หา พวกบอสนะครับ ที่เปิดไอดูรูไอดีเสียนะครับ ที่เราแยงพอร์ตอะไรนะครับ เราก็มาคว้านเอาในนี้นะครับ เพราะว่าเวลามันละลายแล้วนะครับ มันไม่ได้ค่าละ คือ มันใส่เข้าสลักนะครับ เวลาเราคว้านมาเนี่ย สลักใหม่เนี่ยเอาเข้าไม่ได้นะ มันจะตึงฝืดนะครับ เราก็ต้องทำการขัดในนี้ครับ แต่ขัดพยายามขัดดีๆนะครับ อย่าให้มันหลวมเกินไปนะครับ ถ้าหลวมเกินไปมันจะดังนะครับ พยายาม ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกสูบเนี่ยให้สลักลูกสูบเนี่ยให้เข้าได้นะครับ พอถ้ามันให้มันลื่นๆนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเปิดทีเดียวเยอะนะครับ เปิดทีเดียวเยอะถ้า รูใหญ่นะครับ มันจะดังนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็สามารถใช้ก้านเดิมตัวเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องอัดก้านละ เราก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ก็คือบางคนนะครับ ต้นทุนไม่มีนะครับ ก็ต้องการที่ประหยัดไม่ต้องผ่าเครื่องไม่ต้องอัดก้านนะครับ เพราะว่าในกรณีอัดก้านผ่าเครื่องมันต้องมีต้นทุนเพิ่มนะครับ อัดก้านก็ โอ้โห น่าจะเป็นเกือบพันนะครับ ก็แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่การแท้การเทียมด้วยนะครับ แล้วก็ค่าแรงผ่า ถ้าเกิดเราทำเองไม่ได้ เราต้องจ้างนะครับ เสียค่าแรงผ่าเครื่องเพิ่มนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้คือวิธี เอาสลักนะครับ สลักที่มันละลายนะครับเนี่ยครับ ลูกสูบที่มันเบรกเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ พยายามดูนะรถสี่จังหวะน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ มันละลายนะครับ ข้อเหวี่ยงไอ้สลักลูกสูบกับข้อเหวี่ยงละลายติดกันนะครับ มันจะเอาออกไม่ได้ ถ้าเราเคาะออกนะครับ โอกาสข้อไอ้ก้านข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะบิดนะครับ เราใช้วิธีนี้ในการเอาออกนะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ต่อนะครับ ในสำหรับคนที่ทุน ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ประหยัดงบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ